ความสัมพันธ์โรแมนติกที่ดีโดยไม่ต้องมีเซ็กเพียงเพราะคุณไม่ได้กระโดดขึ้นเตียงและฉีกเสื้อผ้าของกันและกัน นั่นไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณจะต้องไปสู่หายนะ ลองนึกภาพตาม เพื่อนของคุณบอกคุณว่า เธอและคู่รักที่คบกันมานานจะมีเพศสัมพันธ์กันปีละครั้งเท่านั้น หากเป็นเช่นนั้น คุณมีปฏิกิริยาอย่างไร ฉันเดาได้เลยว่าคุณคงจะรู้สึกเป็นห่วงเธอ ความต้องการทางเพศของเธอไม่ได้รับการตอบสนอง และการไม่มีเซ็กหมายความว่ามีบางอย่างผิดปกติในความสัมพันธ์ของพวกเขา มันจะเป็นปฏิกิริยาที่ยุติธรรมเพราะมันสอดคล้องกับมุมมองหลักของเราว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นอย่างไร เป็นความเชื่อกระแสหลักที่ว่าเซ็กมีความสำคัญอย่างยิ่งในความสัมพันธ์แบบโรแมนติก มันเป็นเพียงสิ่งที่เราทำ สิ่งที่หากเราไม่มีเราจะมองว่าเป็นสัญญาณของการแตกหักของความสัมพันธ์ สำหรับฉัน เซ็กเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์โรแมนติก เซ็กเป็นวิธีหนึ่งที่ฉันชอบผูกสัมพันธ์กับคู่รัก ช่วยให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับพวกเขามากขึ้น ได้รับพลังจากพวกเขา และมีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับฉันที่จะต้องรู้สึกมีคุณค่าในความสัมพันธ์ ทุกคนมีพิมพ์เขียวทางเพศที่เป็นเอกลักษณ์ เจมี่บิวเซอร์นักเพศศาสตร์จากแอดิเลดกล่าว ไม่มีวิธีที่ถูกต้องในการมีเซ็กหรือมีความสัมพันธ์ สำหรับผู้ที่มีภาษารักคือการสัมผัสทางกาย เซ็กอาจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาในการแสดงออก และสัมผัสกับความต้องการ และความปรารถนาทางเพศของพวกเขา ในฐานะคนที่มีประสบการณ์การสัมผัสทางกายในภาษารักหลัก ฉันเข้าใจสิ่งนี้ อย่างไรก็ตาม สำหรับฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังเติบโตขึ้นอีกครั้ง หลังจากประสบการณ์ถูกล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียนมัธยมปลาย ตอนนั้นฉันไม่รู้มาก่อน แต่ร่างกายของฉันก็ปิดตัวลงเพื่อตอบสนองต่อบาดแผลที่เกิดขึ้น ซึ่งแฟนของเพื่อนสนิทคนหนึ่งของฉันจัดการ หลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มในงานปาร์ตี้ที่บ้าน หลายปีต่อจากนี้ ตั้งแต่อายุ 17 ถึง 24 ปี ฉันมีการตอบสนองทางอวัยวะภายในต่อการสัมผัสทางร่างกาย สิ่งที่ไร้เดียงสาอย่างการกอดที่ปลอบโยนจากเพื่อน จะทำให้ฉันรู้สึกตัวสั่น หลังจากหลายปีของการบำบัด และประสบการณ์ที่สวยงามไม่กี่อย่าง ที่ช่วยให้ฉันฟื้นความไว้วางใจในความงามของการเชื่อมต่อทางกายภาพ ฉันก็ปกป้องความรักและความต้องการทางเพศ และความใกล้ชิดทางกายได้อย่างเต็มที่ ดังนั้น เมื่อเพื่อนของฉันบอกฉันว่า เธอและคู่ของเธอมีเพศสัมพันธ์กันปีละครั้งเท่านั้น และถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่เซ็กซี่มาก แต่เธอก็โอเคกับเรื่องนั้น แต่ฉันมีคำถามบางอย่าง ฉันสามารถมองมุมมองของเธอได้ เพราะฉันมักจะคิดว่าเราคาดหวังอะไรมากมายจากคู่รักที่โรแมนติกของเรา ในยุคความสัมพันธ์สมัยใหม่นี้ เราคาดหวังว่าความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันเหล่านี้ จะมอบความรัก ความโรแมนติก มิตรภาพ และความน่าเชื่อถือแก่เรา ไม่น่าแปลกใจที่การออกเดทอาจเป็นเรื่องท้าทายเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะผู้หญิง เรารู้สึกถึงความกดดันใหม่ ซึ่งบางครั้งอาจหมายถึงการเพิ่มความกดดันที่ไม่จำเป็นต่อความสัมพันธ์ของเรา ในฐานะมนุษย์ เรามีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ประเภทต่างๆ ความโรแมนติกทางเพศ และความหวั่นไหวทางอารมณ์ บูเซียเดกล่าว แม้ว่าสิ่งเหล่านี้บางอย่างเช่น ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ เราอาจได้รับจากเพื่อนของเรา แต่ก็อาจเป็นวิธีที่เรารู้สึกว่าสอดคล้องกับเรามากที่สุด ในความสัมพันธ์แบบโรแมนติกเช่นกัน ถ้าเรามองรูปแบบความสัมพันธ์ทั้งสามนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม และแยกออกเป็น3จุด เราเห็นได้ว่ามันต่างกันทั้งหมด จะอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือจะรวมกันก็ได้ไม่มีสูตรตายตัวที่ถูกต้อง ตัวอย่างที่ชัดเจนของเรื่องนี้คือ การไม่ใส่ใจเรื่องเพศตามคำพูดของนักเคลื่อนไหวเรื่องเพศ และนักเขียนแคโรไลน์ คันภาวะไร้เพศคือ เมื่อคุณสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดทางเพศเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยสำหรับหลายๆคน เงินหยุดอยู่แค่นั้น และพวกเขายังคงมีชีวิตทางเพศ เพื่อความสุขทางกายเพียงอย่างเดียวหรือเพื่อปลดปล่อย แต่มีหลายคนที่ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์เลย คนไร้เพศจำนวนมากพบวิธีอื่นในการแสดงความใกล้ชิด และมันเปลี่ยนจากคนสู่คน คันมีประสบการณ์ความดึงดูดใจแบบโรแมนติกเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย และรู้สึกว่าความต้องการของเธอ ได้รับการสนองตอบด้วยความรู้สึกที่คู่ครองให้ความเคารพและดูแลเอาใจใส่ การสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เธอกล่าวเสริม ถ้าคุณไม่แบ่งปันความต้องการของคุณกับคู่ของคุณ พวกเขาอาจจะไม่มีวันได้รับการตอบสนองภาษารักของฉัน เป็นคำพูดที่แสดงถึงการยืนยันและเวลาที่มีคุณภาพเสมอ ไม่เคยสัมผัสทางกาย คู่รักของฉันเคารพสิ่งนี้ เพราะฉันตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ตั้งแต่เริ่มต้น เรามี3ตัวอย่างที่แตกต่างกันของการที่ผู้หญิงแต่ละคน พยายามมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติก แม้ว่าฉันรู้สึกว่าเซ็กเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในประสบการณ์โรแมนติกของฉัน แต่เพื่อนของฉันเห็นคุณสมบัติอื่นๆในตัวคู่รักของเธอ เป็นลำดับความสำคัญที่สูงกว่า และคันก็ไม่จำเป็นต้องมีความใกล้ชิดทางกายเลย แม้ว่าประสบการณ์เหล่านี้จะแตกต่างกันอย่างมาก แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประสบการณ์ของเราเป็นอย่างไร เรามีพลังในการสร้างโครงสร้างความสัมพันธ์ที่เหมาะกับความต้องการ และความเข้าใจของทุกคน ซึ่งจะช่วยปลดปล่อยอย่างแท้จริง บูเซียเดกล่าว ไม่มีวิธีที่ถูกต้องในการมีความสัมพันธ์กับใครสักคน และมันก็ไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มทำงานร่วมกับคู่ของคุณ เพื่อดูว่าอะไรดีที่สุดสำหรับความกระตือรือร้นของคุณ มันเป็นกระบวนการที่น่าตื่นเต้นจริงๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ในความสัมพันธ์ของเรา และเป็นกระบวนการที่โชคดีกลายเป็นมาตรฐานมากขึ้นในสังคมกระแสหลัก บูซีเดยังสนับสนุนการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด ความรู้คือพลัง คุณต้องเข้าใจพิมพ์เขียวทางเพศของคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจในปัจจุบัน และสิ่งที่คุณเปิดกว้างและกระตือรือร้นที่จะสำรวจ การให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก และการเข้าใจความปรารถนา และขอบเขตของคุณเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารความต้องการของคุณกับผู้อื่น ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ ฉันกลับไปหาเพื่อนและถามเธอว่า เธอรู้สึกเหมือนกำลังประนีประนอมความต้องการของเธอ โดยไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับคู่ครองเป็นระยะยาวของเธอหรือไม่ คำตอบของเธอทำให้ฉันประหลาดใจ เซ็กไม่ได้มีความหมายต่อจิตใจฉันมากนัก เธอกล่าว ฉันใช้เวลาเป็น10 ปีในการเป็นโสด และฉันชอบมีเซ็กเพราะสภาพร่างกาย แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อจิตใจฉันมากนัก ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับความพึงพอใจในตนเอง และนั่นคือสิ่งที่ฉันได้รับความสุขทางอารมณ์ จากความสัมพันธ์ทางเพศของฉันกับตัวเอง ฉันอาจรู้สึกแบบนี้เพราะฉันไม่เคยมีประสบการณ์การร่วมรักมาก่อน แต่ฉันยอมรับมันและมันก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้น ถ้าเธอไม่รู้สึกอยากจะขอมีเซ็กเพิ่มในความสัมพันธ์ของเธอ และพอใจกับความพึงพอใจในตัวเองเป็นช่องทางหนึ่งของการเชื่อมต่อทางกาย แม้ว่าฉันจะต้องการความใกล้ชิดทางกายเป็นการส่วนตัว แต่สัญญาณเตือนภายในของฉันก็ดังขึ้น เมื่อเธอยอมรับการไม่มีเพศสัมพันธ์ เน้นย้ำว่าเราให้คุณค่ากับสิ่งนี้ในฐานะสังคมมากเพียงใด และแม้ว่าความสำคัญจะสอดคล้องกับฉันในบางแง่ แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นสำหรับทุกคนและนั่นไม่เป็นไร หลายๆ คนไม่สามารถเข้าใจถึงความสัมพันธ์โดยปราศจากเซ็กได้ เพราะมันมีความเชื่อมโยงและเชื่อมโยงถึงกันคันกล่าว เราถูกสอนตั้งแต่อายุยังน้อยให้เชื่อว่า การขายเซ็ก ถ้าเราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์โดยเนื้อแท้ เราก็จะสูญเสียคุณค่าของเราไป ฉันมีความสัมพันธ์ความรักหลายครั้ง โดยที่เราไม่ได้จูบกันด้วยซ้ำ เราแค่ดูแลกันและกันและเราก็เป็นของกันและกัน ฉันคิดว่าส่วนหนึ่งของการสนทนาสมัยใหม่ เกี่ยวกับวิธีการที่เราเชื่อมโยงกันคือ การเข้าใจว่ามันเป็นวิวัฒนาการที่คงที่ และไม่มีประสบการณ์ใดที่เหมือนกัน เมื่อเราเริ่มค้นพบเสียงของเรา เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความต้องการของเราในฐานะปัจเจกบุคคล และค้นหาคำพูดที่จะถามถึงสิ่งที่เราต้องการ เราจะเปลี่ยนแปลงและเติบโต แน่นอนว่าในขณะที่เราสามารถแบ่งปันเรื่องราวของเรา และสร้างภาษาย่อยใหม่ๆได้ เราก็ควรจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างพิมพ์เขียวทางเพศของเราเอง